สวัสดีครับพ่อกันที่เคยนะครับ กับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับมื้อนี้มาพบกันที่เคยว่ามื้อนี้เขามาให้นะครับฉีด พ่นโฟทีนะครับนี่ครับ โฟที หนึ่งซอง600 บาทนะครับหนึ่งซองมีอยู่40 กรัมนะครับนี่ครับหนึ่งช้อนนะครับหนึ่งช้อน ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับนี่ครับหนึ่งช้อนต่อน้ำ20 ลิตรนะครับ โฟทีหนึ่งซอง ฉีดพ่นได้15ถึง20 ไร่นะครับต่อหนึ่งซองนะครับซองหนึ่งก็600 บาทนะครับนี่ครับทำให้มันเจริญเติบโตเร็วนะครับ นี่เขาก็ฉีดมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับนี่ครับ ฉีดมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับ วันนี้จะมาฉีดอีกครั้งที่สองนะครับวันนี้จะมาฉีดอีกครั้งที่สองนะครับ เพราะว่าเวลาเขาปักดำลงเนี่ยก็15 วันต่อหนึ่งครั้งนะครับ15 วันต่อหนึ่งครั้ง15 วันต่อหนึ่งครั้งนะครับเขาจะฉีดพ่นอยู่ประมาณ3 ครั้งนะครับ เขาจะฉีดพ่นประมาณ3 ครั้งนะครับ แล้วก็ต่อมาแล้วก็จะ ระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ โดย ใช้ร่วมกับโฟทีร่วมกับ อะมิโนแบ็กนะครับนี่ครับ โฟทีร่วมกับอะมิโนแบ็กนะครับอะมิโนแบ็กขวดเล็กนะครับ600 บาทนะครับ หรืออยากได้ขวดใหญ่นะครับ1,700 บาทนะครับ แล้วก็ 1,000 มิลลิกรัมครับ1,000 มิลลิกรัมนะครับ อยากได้ขวดใหญ่ก็ 1,700 บาทนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ เบอร์โทรก็ 098 626 9116 นะครับพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับนี่ครับผู้ใดสนใจนะครับ หนึ่งซอง600 บาทนะครับสามซอง1,500 บาทนะครับ หรือจะได้หนึ่งกล่องนะครับ หนึ่งกล่องมีอยู่10 ซอง 4,500 บาทนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับสำหรับลูกค้านะครับ ซื้อหนึ่งกล่องแถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับนี่ครับเสื้อโฟทีนะครับ ผู้ใดได้ใส่กะเฮงๆรวยๆนะครับนี่ครับ ผู้ใดได้ใส่กะเฮงๆรวยๆนะครับนี่ครับผู้ใดสนใจนะครับบ่ว่าจะเป็น โฟทีซองนะครับโฟทีซองกะ หนึ่งซอง600 บาท สามซอง1,500 บาทนะครับ หรือจะได้หนึ่งกล่องมีอยู่10 ซองนะครับ 4,500 บาทนะครับ แถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับนี่ครับเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือจะได้อะมิโนแบ็กนะครับ ชุดระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับนี่ครับ เขาใส่โฟที่หนึ่งช้อนต่ออะมิโนแบ็กหนึ่งฝานะครับนี่ครับ เขาใส่โฟที่หนึ่งช้อนอะมิโนแบ็กหนึ่งฝา นะครับต่อน้ำ20 ลิตรนะครับฉีดพ่นนะครับนี่ อะมิโนแบ็กนี่ก็ขวดเล็กก็ฉีดได้ประมาณ5-6 ไร่นะครับ ต่อหนึ่งขวดนะครับ หรือจะได้ขวดใหญ่นะครับ ขวดใหญ่ก็1,000 มิลลิกรัมฉีดพ่นได้15ถึง20 ไร่นะครับ ราคาก็ 1,700 บาทนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ เบอร์โทรกะ 098 626 9116 นะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอบคุณแฟนๆ FC นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับบ่ว่าจะเป็น ประเทศลาวก็ดีนะครับ ประเทศไทยก็ดีนะครับจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานนะครับ ผมพ่อวัฒนาก็ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผู้ใดสนใจกับเบอร์โทรก็ 098 626 9116 นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ พ่อก็ตำหนิก่อนครับพ่อก็เอาไว้คลิปหน้าครับ สำหรับมื้อนี้ก็โชคดีมีชัยสวัสดีครับ